สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิงแล้วรวย channel ค่ะ พี่น้องคะมาพบมาพ้อกันกับแอดในเช้ามื้อวันที่ ยี่สิบสาม เดือนมกราคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ กับการตามหาตัวเลขแนวทาง ดีๆ เด็ดๆดังๆ ค่ะมื้อนี้แอดภาพพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขนมาติดตามรับชมรับฟังตัวเลขแนวทางนะคะ จากหลวงพี่ดีกว่าเดาค่ะ พี่น้องคะในคลิปนี้นะคะ เป็นแนวทางลาวพัฒนานะคะ งวดที่ผ่านมานะคะเมื่อวานตัวเลขของหลวงพี่เล่าไห้วิ่งลูดเก้านะคะ ตัวเลขจับคู่เขามาเป็นเก้าเก้านะคะพ่อแม่พี่น้องคะแล้วก็ก้อนหนานั้นงวดก้อนหนานั้นนะคะ เลขลาวพัฒนาของหลวงพี่เขาสามโตโตดห้าแปดสองแล้วก็สองตัวนี้แปดสองสองแปดเป็นตัวเน้นนะคะพ่อแม่พี่น้องคะ มื้อนี้แอดก็เลยได้ติดตามแนวทาง ของหลวงพี่ดีกว่าเดามาฝากมาตอนพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนนะคะ ติดตามตองวดนะคะ พี่น้องคะแต่ว่าก่อนที่สิไปติดตามรับชมรับฟังแนวทางจากหลวงพี่ดีกว่าเดาในคลิปนี้นะคะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขาไม่เห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะถ้าไม่อยากสิพลาด กับตัวเลขเด็ดๆแบบนี้นะคะ พี่น้องคะเขามาแล้วก็อย่าลืมค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะ เพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารตัวเลขเด็ดๆดังๆ จากทางรายการนะคะพ่อแม่พี่น้องคะแล้วก็สำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่อยากสิเข้ากลุ่มของเบิงแล้วรวยนะคะในกลุ่มแอดกสิแบ่งปันแนวทาง รายวันนะคะลาวพัฒนานะคะฮานอยแล้วก็รัฐบาลไทยนะคะ ลงในกลุ่มให้พ่อแม่พี่น้องนะคะพ่อแม่พี่น้องคะ สำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่อยากสิเข้ากลุ่มนะคะ เข้ากลุ่มบ่เสียค่าใช้จ่ายจักบาทนะคะ ให้พ่อแม่พี่น้อง add ไอ ดี ไลน์ตามที่แอดให้ไว้ก่อนที่สิเข้ามาเบิ่งคลิปนะคะแอดก็สิให้ ไอ ดี ไลน์ไว้เนาะพี่น้องเนาะให้แอดมาตามนั้นนะคะ พี่น้องคะให้แอดมาตามนั้นสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่อยากสิเข้ากลุ่มเนาะค่ะเนาะแต่ก็สำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดนะคะ ที่ อยากให้แอดติดตามแนวทางของอาจารย์ท่านใดเซียนท่านใดนะคะก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกแอดใต้คลิปวิดีโอนี้พร้อมเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องคะทุกคอมเมนต์นะคะแอดได้อ่านเบิดทุกคอมเมนต์เด้อพี่น้องเด้อเอาไปดีนะคะเฮาก็มาติดตามรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขลาวพัฒนานะคะ จากหลวงพี่ดีกว่าเดา ในงวดที่สิฮอดสิถึงนี้พร้อมๆกันค่ะ มื้อนี้นะคะพี่น้องคะแอดก็มีแนวทางตัวเลขต่องวด จากหลวงพี่ดีกว่าเดามาฝากมาตอนพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนนะคะ เป็นแนวทางลาวพัฒนานะคะ พี่น้องคะลาวพัฒนานะคะ เมื่อวานนี้ตัวเลขของหลวงพี่เราให้วิ่งรูดเก้านะคะ แล้วก็โตจับคู่นี่หลวงพี่เราจับคู่มาให้เก้าเก้านะคะเมื่อวานนี้ก็เข้าเก้าเก้าเด้อพี่น้องเด้อ เอฟ ซี เพิ่นก็คอมเมนต์มาบอกว่าได้พากันได้อยู่นะคะแต่ว่าได้บ่หลายบางคนก็ได้ห้าบาทบางคนก็ได้สิบบาทนะคะพ่อแม่พี่น้องคะเอาหลวงพี่แล้วก็มาแบ่งปันเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้นะคะแอดก็ได้แนวทางของหลวงพี่แล้วหลวงพี่แล้วก็ส่งเข้ามาให้แอดทางไลน์นะคะต้องขอบบุญขอบคุณหลวงพี่พร้อมนะคะพี่น้องคะเอามื้อนี้นะคะเฮาก็มาเบิ่งตัวเลขของหลวงพี่กันเลยเนาะค่ะเนาะงวดนี้หลวงพี่ให้รูดศูนย์นะคะพ่อแม่พี่น้องคะรูดศูนย์ตัวเดียวเลยนะคะงวดวันหนึ่งนี่รูดเก้าตัวเดียวมื้อนี้รูดศูนย์ตัวเดียวงวดวันที่ยี่สิบสี่เนาะพี่น้องเนาะรูดศูนย์ตัวเดียวนะคะตัวเลขสามตัวมีสองคู่เลขสองตัวมีห้าคู่ร่วมกันกับอ่าเลขกันเบิ้ลเอาไว้พร้อมนะคะพี่น้องคะตัวเลขสามตัวก็สิเป็นห้าศูนย์เจ็ด ห้าศูนย์แปดนะคะห้าศูนย์เจ็ด ห้าศูนย์แปดบัดนี้สองตัวนะคะชุดนี้ก็เป็นบนบวกล่างล่ะค่ะพี่น้องคะสองตัวก็สิเป็นศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ด ศูนย์สี่กับศูนย์แปดกันเบิ้ลคู่หนึ่งคือศูนย์ศูนย์นะคะพี่น้องคะหลวงพี่เราเน้นให้นะคะขีดเส้นใต้อยู่ที่ห้าศูนย์เจ็ด ศูนย์เจ็ดกับศูนย์ห้านะคะพ่อแม่พี่น้องคะแต่แต่ว่าก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำในเด้อพี่น้องเด้องวดวันหนึ่งหันมาเก่าๆบ่ได้กลับเด้อพี่น้องมาเก่าๆบ่ได้กลับยากนะคะวันหนึ่งหันนะคะพี่น้องคะเอาแคปหน้าจอนะคะพี่น้องคะแคปหน้าจอตัวเลขเอาไว้ด้วยนะคะตัวเลขแนวทางฝากตอนพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนนะคะจากหลวงพี่ดีกว่าเดานะคะพ่อแม่พี่น้องคะแคปหน้าจอเอาไว้พร้อมเนาะค่ะเนาะงวดอ่างวดวันหนึ่งหันเข้ารูดเก้าจับคู่เก้าเก้างวดก้อนนั้นพ่อแม่พี่น้องแห้งคากค่ะเข้าสามโตโตดห้าแปดสองแล้วก็สองโตนี่แปดสองสองแปดซึ่งหลวงพี่เราเน้นพร้อมนะคะแปดตัวแปดสองสองแปดเนี่ยเราเน้นอีกต่างหากนะคะเข้าสามตัวโตดย่างคักเลยนะคะพ่อแม่พี่น้องคะมื้อนี้ก็เอาจังไดก็ให้พ่อแม่พี่น้องพิจารณาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อแนวทางของหลวงพี่ดีกว่าเดานะคะบ่ว่าสิเป็นลาวพัฒนาหรือว่ารัฐบาลไทยนี่งวดวันหนึ่งรัฐบาลไทยของหลวงพี่แล้วก็เข้าเจ็ดเก้านะคะพี่น้องคะเราเน้นเน้นวิ่งเจ็ดกับแปดเน้นเจ็ดบนออกเจ็ดเก้านะคะพ่อแม่พี่น้องบ่ว่าสิเป็นลาวหรือว่าไทยนี่เป๊ะอีหลีนะคะของหลวงพี่เล่านะคะพ่อแม่พี่น้องคะแคปหน้าจอนะคะมื้อนี้หลวงพี่แล้วก็มาแบ่งปันแนวทาง พี่น้องนะคะ งวดวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคมค่ะ พี่น้องคะ มื้อนี้นะคะ ขนาด สิบโมงนี่ทางอุดรนี่ยังเป็นครึมๆนะคะ เมื่อวานนี่ มื้อยามมื้อคืนเมื่อวานนี่เป็นลมๆนะคะ เป็นลม ลมแฮงคือกันนะคะแต่ว่าฝนบ่ตก แต่ว่ามื้อนี้นี่ครึ้มเบิดมื้อนะคะ ว่าสิเอารถไปล้างนี่ก็จักสิจั่งใดนี่พี่น้อง ย้านแต่ฝนตก แต่ว่าอากาศครึ้ม แต่ว่าแล้วก็เป็นหนาวๆนะคะ พี่น้องคะ ทางบ้านที่พ่อแม่พี่น้องอยู่ พื้นที่ทางพ่อแม่พี่น้องอยู่เป็นจั่งใดแน่เนาะพี่น้องเด้อ อย่าลืมมาเว้าสู่กันฟังในเด้อค่ะ พี่น้องเด้อ เอาขอบบุญขอบคุณหลายๆนะคะสำหรับการรับชมรับฟังค่ะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนโชคๆหมานๆร่ำๆรวยๆเฮงๆปังๆค่ะ ขอให้เป็นเศรษฐีเป็นมหาเศรษฐีไปนำกันสุขุสุขคนนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณข้อมูลตัวเลขแนวทางดีๆแบบนี้นะคะ จากหลวงพี่ดีกว่าเดาค่ะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะ ถ้าไม่อยากสิพลาดกับตัวเลขเด็ดๆแบบนี้นะคะ เขามาแล้วก็อย่าลืมค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะ เพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารตัวเลขเด็ดๆดังๆ จากทางรายการเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็สิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนไปก่อนค่ะ เอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้านะคะเด้อสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ อืมของไทยขึ้นกับไปหดต้นไม้